ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้วันอังคารที่เก้านะครับเนาะพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตาม ตัวเลขแนวทางกับเซียนเลขวิ่งนะครับเนาะ ครับก็ได้ส่งมาให้พ่อแต้มแล้ว นะครับ แต่ว่าก็ งวดที่ผ่านมาก็หลุดไปนะครับ เอฟ ซี ครับก็ถือว่าเดินมาดีนะครับเพิ่งจะมาหลุดงวดเดียวเลขวิ่ง ครับ งวดวันที่สิบหกนะครับเนาะสิบหกพฤษภาคม ตามกันต่อครับ เอฟ ซี สิบหก พฤษภาคม เซียนเลขวิ่ง ครับ แฮมา บน ครับบนวิ่ง ศูนย์กับแปดนะครับ ครับเพื่อเน้นให้ที่ศูนย์นะครับ เอฟ ซี ครับ จับคู่นะครับเนาะ ครับมี ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ครับ หลักแปด แปดสอง แปดสี่ แปดห้า ครับคือเก่าอย่างละสามหางนะครับเนาะ ครับเน้นที่ศูนย์ ก็จะมีศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดนะครับ เน้นสุดๆนะครับเนาะเน้นสุดๆก็คือ ครับศูนย์เจ็ดครับเน้นให้ตัวเดียว แต่ว่า ก็ เอฟ ซี อย่าลืมกลับตัวไว้นำเด้อครับเด้อเพราะว่าเลขเพิ่นก็บ่ได้ปักหลักนะครับ คันสมมุติว่ามักศูนย์เจ็ดก็เจ็ดศูนย์นำ นะครับ ครับมีเลขสามตัว งวดนี้เพิ่นให้เลขสามตัวมานำ ครับเดี๋ยวมาเตรียมจะลงให้เบิ่งเนาะครับเนาะ เลขสามตัวมี สาม ศูนย์ เจ็ด ครับ ห้า ศูนย์ สี่ ครับ เพิ่นให้มาสองหางนะครับเลขสามตัว เอฟ ซี ก็จะมีสองตัวนะครับเนาะมีศูนย์สี่กับศูนย์เจ็ด นะครับตามเบิ่งเลขสามตัวที่เพิ่นจับมาให้นะครับ เอาฟังตัวใดกับพิจารณาเมื่อเอาเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับ ครับนี่ครับวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเนาะเซียนเลขวิ่ง นะครับ บน วิ่งศูนย์กับแปด นะครับ จับคู่กับศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด หลักแปดก็มีแปดสอง แปดสี่ แปดห้า ครับแต่ว่าพอเตรียมก็ตามเพิ่นเน้นมาเนาะครับเนาะเพิ่นเน้นที่ศูนย์ ครับมีศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด เน้นสุดๆคือศูนย์เจ็ดนะครับ แต่ว่าเลขสามตัวเพิ่นให้มากก็มีสามศูนย์เจ็ด ห้าศูนย์เจ็ด นะครับหรือว่า เอฟ ซี มีหลักลอยดีๆก็ลองมาใส่เบิ่ง เนาะครับเนาะสามเจ็ดโอสามศูนย์เจ็ดหรือว่าสามเจ็ดศูนย์อันนี้ประมาณนี้เนาะครับ เอฟ ซี เนาะ ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอามักตัวใดสอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมนะครับเนาะเลือกซื้อเลือกหา ครับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับ เตรียมกับขอกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อทีมงาน ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้พ่อแต้มเนาะครับเนาะ ครับขอให้เขาปังๆ นะครับ เอฟ ซี ได้โชคๆมันๆกัน นะครับวันที่สิบหกพฤษภาคม หกหกนี้เนาะครับเนาะ ครับเอาแคปหน้าจอครับผม ครับเอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะ ผู้เขามาใหม่มาเห็น อยากติดตาม พ่อแต้มก็อย่าลืมนะครับเนาะกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับ หาสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกัน ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกันทุกทุกคนนะครับ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม